สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่าเรื่องต้นไม้บาย Kru Ben นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมหมู่บ้านทุเรียนค่ะเพื่อนๆค่ะ หมู่บ้านซำตารมย์ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีการปลูกทุเรียนเยอะที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สวนอิงทานนะคะ ทุเรียนต้นนี้นะคะเพื่อนๆต้นนี้ดูว่าทุเรียนยังไม่แก่เนาะใช่ไหมแต่ลูกเขาเยอะมากเพื่อนๆดูข้างบนนะคะนับไปเลยค่ะมีกี่ลูกคะ ดกมากๆเลย ซึ่ง ทุเรียนยังต้นนี้ยังไม่พร้อมรับประทานนะคะ ก็จะมี ลูกเยอะๆนี่ลูกนะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเนาะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นโอ้เยอะแยะไปหมด ออนซอนมากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> อยากมีที่บ้านสักต้นเนาะมีที่บ้านแค่ต้นเดียวก็พอใช่ไหมคะใน1ปีเราก็จะได้รับประทานทุเรียนโอ้โหนับดูก็ประมาณสัก
ทุเรียนลูกนี้น้ำหนักสักประมาณ
กี่กิโลเนี่ย
5 กิโลได้ไหมคะ 5 กิโล ลองดูนะคะขึ้นตาชั่งดูสิคะ
กิโลคะ
ว้าว อีก1 ขีด 5 กิโล
โอ้5 กิโลแม่นมากๆเลยค่ะ
แม่นมาก
ไอ้เยอะ
เราอยู่ที่สวนอิงทานกันนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็คือผลผลิตจากสวนอิงทานเป็นออร์แกนิกล้วนๆนะคะ
เยี่ยม
ลูกเล็กๆสิคะสักกิโลกว่าๆเนี่ยจะมีไหมเอ่ย
น้องมาช่วยพี่หน่อย อันนี้มันล้ม
ลูกใหญ่มากนะคะ 5 กิโล ลูกค้าจะเอาไปขายได้ไหมคะ อ๋อลูกค้าจะใส่ใช่ไหมคะ ทุเรียนภูเขาไฟออร์แกนิกนะคะ จากสวนอิงทานซึ่งเป็นออร์แกนิกล้วนๆ
ลูกนี้เป็นไงมีกี่พูคะ
ลูกนี้5 พูนะคะ
คาดว่า
น้ำหนักลูกนี้เรา4 กิโลครึ่งได้
โอ้โหเยอะมากยังไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ
ยังค่ะยัง
ยังต้องโตได้อีกเนาะ
ค่ะ ดูจากลักษณะของลูกแล้ว ยังเป็นทุเรียนต้นใหม่อยู่นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะสังเกตจากตา
เออ
ของทุเรียน
ค่ะค่ะตรงไหนคะตาทุเรียนคะ
ตานี่ค่ะเรียกตาทุเรียนหนามนะคะหนามเต้าหนามนะคะ
อา โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ ส่วนลูกนี้
กันทรลักษ์เมืองหลักการเกษตร เขตประตูสู่สองพระวิหาร นามพระราชาบดีแดง แห่งดวงวัฒนธรรม เรียนท่านอาจารย์และเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะ พวกเราบริษัทจำลองสุวรรณิการทราเวลวันนี้มีความยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โปรแกรมนั่งรถชมสวนสัมผัสชาวสวนทุเรียนภูเขาไฟกันค่ะ
จะถ่ายหน้าสวน
ถ่ายไหมคะจะถ่ายรูปให้
อันนี้ถ่ายตั้งแต่วันครูยังไม่ได้เอาออกเลย
กับบุคคลที่นักถ่ายค่ะ
ระวังทุเรียนหล่นด้วยนะคะ
ต้นค่ะทุเรียนส่วนนี้
20 ปี
ใช่ค่ะ ก็คือว่า จะดูจากต้นที่เก่าแก่ค่ะแล้วก็สูง เพราะว่าถ้าคนรุ่นเก่าปลูกนะคะ ต้นจะสูงค่ะ เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้จักการดูแลทุเรียนสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าคนรุ่นใหม่เขาทำนะคะ ก็จะ ต้นที่มีความสม่ำเสมอ คือถ้าปลูกได้4 ปีก็จะตัดยอดเลยค่ะ เพื่อว่าควบคุมการสูงของต้น เพื่อจะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวค่ะ เก็บผลผลิตค่ะ และเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าในกิ่งหรือก้านหนึ่งอย่างนี้ค่ะ จะไว้ทุเรียนแค่ไม่กี่ลูกนะคะ เพราะว่า บางครั้งออกเยอะก็ต้องตัดไปบ้าง ต้องตัดทิ้ง เพราะว่ามันจะรับสารอาหารไม่สม่ำเสมอกันค่ะ บางครั้งก็จะแบบแย่งสารอาหารกันค่ะ
อายุเท่าไหร่นี่อีกเมื่อไหร่ได้ตัดเนี่ย
อันนี้ก็รออีกประมาณ สัก 1-2 อาทิตย์ค่ะรอให้มันแก่จัดกว่านี้อีกสักนิดค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือพายุฝนเข้าเยอะค่ะ ก็จะแบบต้องเลื่อนการตัดไปเรื่อย
ถ้าฝนตกเนี่ยทำไมเราไม่ตัดทุเรียนคะ
ๆก็ทุเรียนมันจะมีน้ำนะคะ
เข้าไปข้างในเหรอ
ใช่ค่ะเขาเลยไม่ตัดกันค่ะ ตอนนี้ก็ที่จริงมันต้องตัดตั้งแต่แบบ ต้นเดือนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปลายเดือนของพฤษภาที่ผ่านมาค่ะ แต่ตอนนี้คือต้องเลื่อนตัดไปเรื่อยๆค่ะ เลื่อนไปเรื่อยจนกว่าฝนจะไม่ตก เราก็จะตัดได้ค่ะ จนถึงเดือนกรกฎาเลย
ส่วนใหญ่ทุเรียนเขาจะตัดนี่มีความสุกอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
จะเป็นความที่แบบแก่จัดๆเลยค่ะ ก็ตัด แต่ยังไม่มีความสุขค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเราไปเก็บไว้นะคะ เราจะเก็บไว้ได้กี่วันอะไรอย่างนี้ ถ้าในกรณีที่เราส่งไปให้ญาติให้เพื่อนเราที่อยู่ต่างจังหวัด
ก็ถ้าทางสวนนะคะ ถ้าแบบจะส่งก็จะส่งให้อยู่ในสวนเขาก็จะแบบดูว่าอันนี้คือส่ง 3 วันถึงก็จะแบบสุกไปถึงก็สุกพอดีเลยค่ะ จะดูแบบระยะของทุเรียนด้วยค่ะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจ เราก็จะสามารถตัด สามเหลี่ยมแล้วก็เปิดดูแล้วก็จิ้มจิ้มดูถ้ายังแข็งๆอยู่ เราก็จะปิดไว้เหมือนเดิมเอาไม้จิ้มฟันปิดไว้มันก็จะไม่เป็นอะไรค่ะ นี่คือแบบอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะไม่แก้ปัญหาที่ทุเรียนยังไม่สุก
เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะเวลาที่เราไม่รู้เราไม่ชำนาญเนาะว่ามันสุกหรือไม่สุกเราก็ต้องเจาะสามเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ค่ะตัดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแล้วก็เปิดดูแล้วก็จิ้มดูถ้าเราชอบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็จิ้มจิ้มดู หรือถ้าชอบนิ่มเราก็ปิดไว้รอมันสุกก็ได้
โอเคค่ะไป
มาก็ประมาณ3 ปีแล้วนะหนูเป็นมาตั้งแต่ม.4 ค่ะ
กี่ปีแล้วลูก หนูอยู่มไหนคะลูก
หนูอยู่ม .6 แล้วค่ะ
อ๋ออยู่ม.6แล้วเป็นเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนกันครับ
เพื่อนกันค่ะ
เออ
ก็ จะมีนักท่องเที่ยวนะคะมาบาง
อ่ะอ่ะ
ทัวร์แรกวันนั้นนะคะก็มาจากชลบุรีค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือว่าเขาบอกว่าเขาได้ลองกินทุเรียนศรีสะเกษจากบุรีรัมย์ค่ะแล้วเขาบอกว่าฉันจะตามไปเพราะว่ามันมีเนื้อที่แบบ
อือฮึฮึ
มันไม่ฉุนเหมือนกับที่อื่นค่ะใช่ค่ะไม่ฉุนเงาะมังคุดอย่างนี้นะคะจะไม่มีน้ำเยอะค่ะเป็นเอกลักษณ์ของศรีสะเกษอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า ไปดู ไปดูต้นนั้นหน่อย
ได้ค่ะตรงนี้เยอะมากค่ะ
เออ เออ
ก็คือว่าพอมานะคะวันนั้นคือเขาบอกว่าเขาชอบมากเขาปลื้มในบรรยากาศสวนแบบนี้ค่ะ
เออ เออเออเออ
เขาชอบในบรรยากาศของสวนของเกษตรกรที่เขาทำออกมาเขาแบบกว่าเขาจะมีวันนี้ได้เขาก็เคยผ่านการที่ไม่มีใครเอาเลยเหมือนกันค่ะ
อืม โอ้โห อันนี้ต้นนี้เนี่ย
ใช่
ดกมากเลยลูก
ใช่ค่ะดกมากเลยค่ะ
อืมอืม แล้ว ต้นนี้ก็จะประมาณอายุกี่ปีอะลูก
ก็ทางสวนก็จะมีแบบ20ประมาณ20 ปีค่ะที่นี่อายุทุเรียนก็เยอะสุดประมาณ30
โห
กว่าปีค่ะ36 ปีขึ้นไปเลย
แสดงว่าเราปลูกมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะปลูกตั้งแต่ รุ่นเก่าๆเลยค่ะตั้งแต่ไม่มีใครอยากเอาอยากซื้อด้วยซ้ำค่ะ
อืมอืม
ก็ผ่านวิกฤตมาเยอะค่ะนี่คือสวนที่เขาไม่ท้อค่ะบางสวนก็ท้อตัดปลูกยางพาราค่ะ
อืม ปัจจุบันนี้ตัดยางพาราปลูกทุเรียนใช่ไหม <laughs> เออ
ใช่ค่ะจะเหลือยางพาราแค่นิดนึงในส่วนน้อยค่ะปัจจุบันจะนิยมปลูกทุเรียนกันมากกว่า
เออ ใช่ไหมแล้วอนาคตข้างหน้าคิดว่าราคามันจะเป็นยังไงมั่งลูก
หนูว่ามีโอกาสที่จะสูงกว่านี้ได้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมสูงกว่าแล้วก็ อ่า สวนนี้อะหรือว่าแถบบ้านซำตารมของเรานี่ส่งนอกไหม
ส่งเหมือนกันค่ะแต่จะแต่ละสวนนะคะ
อือฮึฮึ
บางสวนเขาก็ส่งกันค่ะแต่บางสวนคือแค่ขายในแบบในพื้นที่ในประเทศก็หมดแล้วค่ะ
อืม อืมอืมอืม
คือบางครั้งก็ทั้งต้นนึงนะคะก็โดนจองหมดแล้วด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อหมายความว่าเขาจะมา pre-order ก่อนเนาะ pre-order ก่อน
ใช่ค่ะ และสวนทับทิมนะคะยังเป็นอีกสวนหนึ่งที่สั่งจองล่วงหน้าถึงเวลาสุกมาตัดเองด้วยค่ะเขามีสิทธิพิเศษด้วยค่ะ
อันนี้ผลผลิตเขาเยอะมากเลยนะสวนเนี้ยกี่ไร่อ่ะ
ใช่ค่ะเยอะมาก สวนนี้ประมาณ13 ไร่ค่ะ
โอ้โหได้เงินหลายล้านนะ
ไม่ได้มีแค่สวนเดียวด้วยนะคะ
อธิบดีเออ
บางที่ก็มีอีกสวนมีอีกเรื่อยๆค่ะในแบบในหมู่บ้านใช่ค่ะ
โอ้เขารวยเนาะรวยใช่ไหมอืม
เขารวยแล้วเขาก็รวยน้ำใจด้วย
อธิบดีมาหาแฟนทางนี้นะลูก
จะเป็นเจ้าของที่นี่ครับอ๋อล้อเล่นครับครู
ใช่ <laughs> โอเคขายนะขาย
สังเกตได้เลยค่ะว่าจะ กลมๆค่ะแล้วก็ก้านจะยาวตามชื่อเลยค่ะ ก้านยาวก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ได้รับ GI ค่ะหรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่ามีมานานแล้วค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งค่ะก้านยาวก็จะได้ GI ทั้ง3ชนิดเลยค่ะชะนีก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืมฮึ
ใช่ค่ะพันธุ์ก้านยาวก็จะแพงกว่านิดนึง
แพงกว่านี่คือรสชาติมันจะต่างจากหมอนทองยังไง ทำไมมันแพงกว่า
รสชาติของ
รสชาติ เคยรับประทานไหมลูก
เคยค่ะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ทานหมอนทองโอ๊ยไม่ค่อยได้ทานก้านยาวค่ะหนูไม่ค่อยชอบก้านยาว
ไม่ใช่ก้านยาวเพราะว่ามันแพงเหรอหรือว่าหนูไม่ชอบ
ไม่หนูไม่ชอบก้านยาวค่ะหนูก็เลยจะไม่ค่อยรู้จะเป็นคนอีกคนนึงที่รู้ก้านยาวเยอะค่ะ
อืม แต่อันเนี้ยสวยมากเลยนะ
ค่ะ
ก้
เขาจองไว้หรือเปล่าครับ
เขานั่นเห็นไหมเขามีป้ายก็น่าจะจอง
อันนี้ก็น่าจะเป็น
อ๋อรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี
นี่เป็นทุเรียนจากสวนอิงธารนะคะ ยังไม่พร้อมรับประทาน
ไฟใสแบบนี้มาเยี่ยมชมสวนบ่อยๆนะคะ ค่ะ <laughs> ตอนนี้ท่านกำลังอยู่หมู่ที่ 7 บ้านซำตารมนะคะตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเดี๋ยวโชเฟอร์ถ้าเจอหมวก หล่นอยู่น่าจะประมาณใกล้ๆท่านรองนะคะก็จอดให้ด้วยนะคะนวัด ค่ะก็จะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะก็มาวันนี้ถือว่าได้งานเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสวนนะคะก็อยากจะสัมภาษณ์นิดนึงมาแล้วได้อะไรบ้างนะคะตอบไม่ต้องเป็นวิชาการนะคะตอบได้เรื่อยๆเท่าที่ความรู้สึกตัวเองจะได้นะคะ เอ สังเกตว่ามีคนไม่เห็นครูแล้วเริ่มหลบหลีกแล้วเอาคนที่หลบนี่แหละดังๆที่สุดด้านข้างมาสวนทุเรียนภูเขาไฟบ้านซำตารมได้อะไรบ้างคะอาเชิญค่ะ
ขออนุญาตตอบนะคะ ก็เย้ รู้สึกว่ามีความสุขสนุก happy ค่ะ นะคะ ก็ได้ความสนุกค่ะ ได้อยู่กับเพื่อนๆ happy ได้กลิ่นหอม ทุเรียนนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็นะคะได้นั่งตากลมแล้วก็ค่ะได้เย่ทั้งทางเลยค่ะ เย้
ขอบคุณมากบ๊ายบายด้วยค่ะนะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นทัวร์ที่สนุกสนานมากนะคะคนสวยจะใจบุญนะคะถือว่าบริจาคทานให้หมวกแล้วกันนะคะก็อาจจะไปใส่ตัดหญ้าฉีดยาฆ่าแมลง หรือจะไปตัดทุเรียนก็ได้ถือเป็นวิทยาทานนะคะคุณน้อง เนาะ